ค่ะกลับมาพบกันในช่วงที่สองของรายการนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเชื่อว่าคุณอาค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยต้องไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าภัตตาคารแห่งนี้เนี่ยเชฟเนี่ยเขาเป็นเชฟมือทอง ระดับโรงแรมห้าดาวเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โห
แล้วตัวภัตตาคารเองเนี่ยก็อยู่ยาวนานมาเป็น ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ซึ่งมีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะ เป็นไงคะ แน่นไหมคะข้อมูล่
อาเรียกว่าทั้งเก่าแก่ทั้งรสชาติอร่อย
อ่า ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ้าว ก็ถ้ามันดีขนาดนั้นแล้วเราจะมารอรอช้าอยู่ทำไมเล่า
อ่ะก็รีบไปเลยนะคะ เดี๋ยวไปพบกับเจ้าของร้านนะคะ แล้วก็ไปชิมกันเลยค่ะว่าจะอร่อยแค่ไหนค่ะ
ไปครับ ครับและตอนนี้เจ้าของร้าน Lee Kitchen ก็อยู่กับเราแล้วครับนั่นคือคุณชัยเทพ ภัทรพรไพศาลสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่า คำถามแรกครับคงต้องเริ่มต้นกันที่ว่า Lee Kitchen เนี่ยประวัติความเป็นมามันยาวนานสักขนาดไหน
ก่อนที่ผมจะมาเปิด Lee Kitchen ตอนนั้นผมอยู่ดุสิตธานี
ค่ะ
ดุสิตธานีตอนนั้นอยู่ตำแหน่งผู้ผู้ช่วย food and beverage แล้วก็เป็นคนที่จะดูเขาจะผมว่าเขาอาศัยผมไปดูเรื่องอาหารพวก oriental มากกว่า
อืม
อ๋อ
Chinese ไทยแล้วก็พวกที่เป็น oriental คือผมจะอยู่ด้าน operation มากกว่า
อ๋อไม่ใช่ว่าด้านทำอาหงอาหารอะไรนะฮะด้าน
ไม่ไม่ใช่แล้วครับดูก็ทำทุกวันเขาสับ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 ก็เห็นครัวไทยครัวฝรั่งครัวจีนเห็นหมด
เออ อืม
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 แล้วเราก็เข้าไปดูแล้วบางครั้งเราก็เข้าไปช่วยเขากำกับในความสนุก
เอาพูดง่ายๆว่าหัสเดิมเริ่มแรกเนี่ยคุณชัยเทพไม่ได้เป็นกุ๊กไม่ได้เป็นเชฟ
ไม่ได้เชียว
แล้วนึกยังไงล่ะถึงได้คิดจะเปิดซะเอง
อ่าอย่างนี้นะครับตอนดุสิตธานีเนี่ยธุรกิจทุกอย่างเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่จากครอบครัว
ค่ะ
เพราะธุรกิจธุรกิจ มาจากครอบครัวมันถึงทันตัน ขยายเนี่ยเขาต้องเขาต้องมองคนนี้ potential ไปได้ไหม
อืม
อืม
คนนั้นไปได้ไหม
อืม
ค่ะ
ผมใน Food and Beverage ผมเป็นคนแรกที่เขาดูผมนี่มีแวว
ว่าไปได้อ่า
ส่งไปเลยส่งมาอยู่ โลซานเลย
อื
ไปเรียนต่อ
อืม
ม
นี่แหละสิ่งที่เราได้
ค่ะ
อืม
เพราะรู้สึกว่าทำงานนะให้คนกินคนกินหมดเรามีความสุขอันนี้คือผม
ค่ะ อืม อ่า
ตอนนั้นเนี่ยประมาณเมื่อไหร่แล้วนับมาจนถึงวันนี้ที่มาทำเองเนี่ยนะฮะ
ยี่สิบ Lee Kitchen เปิดยี่สิบเอ็ดปีแล้ว
ค่ะ อืม แล้วตอนนี้ก็มีสาขาเยอะมากมายเลย
จ้ะ ตอนนี้เรามี Lee Kitchen อยู่สามแห่งมีที่นี่แห่งแรกมีที่ธัญญา
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่สอง
ที่สองมีพระรามสามแห่งที่สาม
อือฮึ
อืมแต่ว่าที่แตกลูกแตกหลานออกไปเยอะแยะเนี่ย
แต่ว่าแต่หลานเนี่ยปีสี่เจ็ดเราก็มองตลาดว่าปีสี่สิบน่ะตลาดมันแย่แน่เรื่องอาหาร
อ่า
ค่ะ
การกินนี่อะไรที่เป็น fine restaurant เนี่ย
อืม
เหนื่อย
ค่ะ
เหนื่อย
เหนื่อยไม่เหนื่อยดูอาหารจีนในโรงแรมปิดหมดแล้ว
อืม
อืม
และขาดทุนทุกคนมีแต่ Lee Kitchen พออยู่ได้พออยู่ได้นะครับแต่เราก็รักษาคุณภาพและความอร่อยไว้
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะเราบอกแขกที่นี่ว่า no good no pay
อืม
ถ้าไม่อร่อยไม่ต้องจ่ายเงินละ
ค่ะ
ไม่ ไม่อร่อยเราไปรับเงินกันเราก็มาสบายใจ ผมอาจจะเป็นโรคอาจจะเป็นโรคจิตแต่ชาวบ้านก็ว่าเห็นแขกกินอร่อยนะบอกชมว่าอร่อยมาให้ฟรียังได้เลย
อื
<laughs>
มแน่นั้นวันนี้เนี่ยมีเมนูอะไรเออ
ต้องชมว่าอร่อย
อ๋อวันนี้
เมนูที่จะมานำเสนอค่ะ
เราไม่ต้องเอาแบบเป้าฮื้อหรือหูฉลามเราเอาอาหารแบบกลางๆพื้นๆที่กินครอบครัวก็ได้
ค่ะ
อืม
ใช่ไหม มีความอร่อย
ค่ะ
อร่อยแบบยุโรป
อืม
มีคุณภาพ เต็มเปี่ยม
ค่ะ
เราต้องยอมรับอย่างว่าอาหารที่มีคุณภาพเนี่ยยุโรปเขามีคุณภาพนะวัตถุดิบต้องดีอาหารจีนมันของเราไม่มันเราไม่เลี่ยน
อืม
อืม
เพราะผมจะเอาของจีน เอาของยุโรปมาผสมกับจีน แล้วเอาของไทยมาผสมกับจีนบ้างเช่นอาหารแต่ละแต่ละประเทศที่มันมีดีของมัน ยุโรปไม่ดีเรื่องซอสมากเลยเวลาเรากินสเต็กเนี่ยมันมีพวก gravy sauce ราดเห็นไหมอันนี้เราเอามา
อืม
ใช่ไหมอาหารจีนต้มตุ๋นผัดนี่ดี
อืม
อาหารไทยนี่เครื่องเทศเราดี
ค่ะ
ใช่ไหมเราต้องจับ taste ตรงนี้ออกมาให้ได้
อืมแหมแหมแหมอยากทราบแล้วค่ะว่ามีอะไรบ้างคะบอกเมนูมาได้ไหมเอ่ย
เพราะวันนี้แน่นอน
ค่ะ
ไอ้กุ้ยช่ายนี่คิดว่าราคามันถูก
ค่ะ
มันเป็นเมื่อทั่วไปแต่กุ้ยช่ายของเราเราขายดีที่สุด
อ่า
แล้วเรามีกุ้งเมี่ยง
อ่า
นะฮะ กุ้งสับๆแล้วมาซอเต้
อ่า
กึ่งไทยกึ่งฝรั่งแล้วเราเราก็มีกุ้งกระจกกุ้งกระจกอันนี้กึ่งไทยกินนิดๆยกกินแล้วจะรู้อร่อย
ค่ะ อ่าค่ะ
ใช่ไหมแล้วมีบะหมี่ปลาบะหมี่ปลานี่เป็นซุปเราปลาใส่บะหมี่แบบคนจีนจะกินต้มยำไม่ได้แล้วมีปลาเก๋า
ค่ะ อืม
โอ้ทำอะไรเอ่ย
ปลาเก๋า ฟรีแล้วปลาเก๋า
ค่ะ
เราใช้ Chinese gravy ซอสใส่พวกไก่พวกปลาหมึกเป็นรวมมิตรนิดหน่อยเดี๋ยวลองกินดู
อืม
ไม่อร่อยไม่เอาตังค์
โอเคค่ะ
เออ
คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ กลับมาชิมกันค่ะ
อ่า
ว่าทั้งหมดที่บอกมาเนี่ยจะอร่อยขนาดไหนค่ะ พบกันค่ะ
เอาละครับกลับกันมาในช่วงนี้พร้อมด้วยอาหาร
ค่ะ
จานเด็ดของ Lee Kitchen ก็พร้อมอยู่แล้วต้องรบกวนคุณชัยเทพช่วยแนะนำเลยครับแต่ละอย่างอะไรบ้างอ่า
ง่ายๆนะครับอ่า นี่คือขนมกุ้ยช่าย
อ่
ค่ะ
กุ้ยช่ายของ
า
Lee Kitchen มันแตกต่างกว่าอื่นเยอะคือกุ้ยช่ายข้างในนะมันจะมีความหอม
อืม ค่ะ
ในไส้และแป้งมันจะกรอบ
ค่ะ
อืม
กินปั๊บก็กินกับซีอิ๊วหวานกับพริกน้ำส้มหน่อยอันนี้ก็คือเนื้อปลาเก๋า
ซีอิ๊วหวาน
fillet of ปลาเก๋าเนี่ย
อ๋อ
เราก็ใส่ซอสเกรวี่ของฝรั่งผสมจีนนิดหน่อย
อืม ค่ะ
อืม
อันนี้จะหอมมากอร่อยมากอย่างจานนี้เป็นกุ้งกระจกเรา
อ่า
ค่ะ
ก็มาปรับว่ามีกระเทียมหอมๆนะฮะ
อืม
อืม
ใส่เครื่องเทศไปนิดนึงมันจะมีความหอมของเครื่องเทศกับตัวกุ้งเนี่ยมันจะ เข้ากันได้ดีเลย
เข้ากันได้ดีนะคะ
อืม
ให้วันนี้มีสองกุ้งนะอีกกุ้งนี้นี่คือกุ้งออเดิร์ฟที่กินเล่น
ค่ะ
ครับ
ๆนะจะเล่นกินกับผักที่อยู่ข้างๆ
อืม
แต่อร่อยออกไปไทยนิดหน่อย
อ่าแล้วนี่ปลานี่ล่ะ
สุดท้ายปลาบะหมี่ปลาทำอย่างนี้นะครับ
อ่าอืม
เราจะต้องใส่ปลาเข้าไปก่อน
อ๋อ
อ่าเราเริ่มด้วยปลาเลยนะคะ
แล้วก็ปิดได้หนึ่งนาทีพอ
อืม
ทีนี้ท่านจะทานอะไรเอ่ย
ผมชอบแซ่บแซ่บ
แซ่บๆกินต้มยำต้มยำง่ายๆน้ำปลาหน่อย
อืม อืม
พริกน้ำส้ม ใส่มะนาวเดียวก็ไม่ดีนะครับต้องใส่พริกน้ำส้มด้วย
อ๋อแต่แต่มะนาวก็มี
มันจะได้กลมกลืนกัน นะฮะแล้วก็ใส่ต้นหอมใส่ตั้งไฉน่หน่อย
อืม
แล้วก็โอเคคนสักครู่หนึ่ง แล้วใส่บะหมี่ได้กินได้เลย
นะ อืม
ใส่บะหมี่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
กินจาก เนี่ยหม้อไฟนี่แหละนะ
อ่าหม้อไฟนี่เลย
ปลานี่ก็ สดแท้แน่นอน
สดแท้แน่นอนเลย
อืม เป็นไงบ้างปอย
อร่อยมากค่ะ
เหรอ
ปลาเขาก็สดมากเลยนะคะ
อยากให้กินปลาเก๋า
นี่เหรอฮะ
เนี่ยปลาเก๋าเนี่ย
อ๋อนี่อ่า
อร่อยถ้าลองทานดูเดี๋ยวอร่อยจริง
จานนี้มันอาหารอะไร
อืมเหมือนสเต็กปลาเลย
<laughs> มีทั้งไทยทั้งจีนทั้งฝรั่งปนอยู่ในนั้น เอาละนี่ก็ อร่อยอันนี้ก็อร่อยนะอ่ะมีอะไร
อร่อย ค่ะ
ท่านกินกุ้ยช่ายยัง
กุ้ยช่ายเอาเอาเลย
อ่า
มีพริกน้ำส้มถึงจะครบสูตร ปกติกุ้ยช่ายนี่เขาบอกเป็นผักที่มีกลิ่น
อืมนี่ไม่มีกลิ่นมีแต่รส
อืม อืมหอมสิ
หอมค่ะแล้วก็ทอดได้กำลังดีนะคะ
อ่ะคราวนี้กุ้งสองอย่างที่ว่าเนี่ยจะเริ่มที่กุ้งชนิดไหนก่อนล่ะ
คราวนี้เรา เรากุ้งชนิดได้ก่อนที่มันมีความหอมของกระเทียม
กุ้งกระจก
ค่ะ
กุ้งกระจก
มีเสน่ห์ไปอีกแบบนะคะ
<laughs>
เข้ากับกระเทียมเจียว
อันนี้ก็เรียกอะไรนะ
อันนี้เรียกว่ากุ้งเมี่ยงนะกินเป็นออเดิร์ฟได้
กุ้งเมี่ยง
อาหารเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ
อืมสุขภาพจริงๆอ่า
เป็นปลาเป็นกุ้ง
แล้วก็มีสมุนไพรเยอะ
นะคะ
สมุนไพรเยอะ
อืม
อืมอร่อยมาก เออเดี๋ยว มีของหวานอะไรไหม
โอ้ของหวานอันนี้เราเสียไปยี่สิบกว่าปีแล้ว
เออ
ก็ยังขายดีเหมือนเดิม
ค่ะ
สาคูตุ่มมะพร้าวอ่อนเอา
อ่าเอาของหวานดีกว่าของหวานก่อน
อื ม
อ่าเอาของหวานเลย
แม่ อย่าเพิ่งอิ่มอย่าเพิ่งอิ่มของหวานมา
มีมาแล้ว
แม่นี่เนรมิตมาเลยนะพออยากกินก็มาเลย
ค่ะ อืม
นี่คือ
สาคูตุ่มมะพร้าวอ่อนง่ายๆเลยอันนี้เป็นอันนี้เราขายดีมายี่สิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ อืม
เวลา
อืม
ทั้งกินอาหารบะหมี่ปลาเสร็จแล้วทานนี่ไปนะมันจะ ทำให้ปากมันกลมกล่อม
อืม
สบายปากเลย
อืม
อันนี้คล้ายๆพวก ขนมไทยนะ
ค่ะ
ขึ้นมา
อืมกึ่งๆขนมไทยโบราณเหมือนกันนะไอ้สาคูเปียก
อ่า
อืมข้าวโพดอะไรเงี้ย
แต่
ใช่
ที่ที่ที่นี่ดีนะคะไม่หวานเท่าไหร่
ไม่ไหว
ฮะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนกลัวหวานกันเยอะ
ค่ะ อืม
เอาละคราวนี้บอกเส้นทางได้ละ
โอ้มาเลย
ร้านนี้อยู่ที่ไหนยังไง
มาลีคิทเช่นง่ายนิดเดียวเราอยู่บนถนนนราธิวาสตัดถนนจันทน์ถ้าเราเข้าสุริวงศ์เราก็ผ่านสี่แยกสีลมสี่แยกสาทรอีกสี่แยกนี้เลี้ยวซ้ายถึงเลยเราไม่มีวันหยุดครับขายทุกวันตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง
ไหนบ้าง
ห้าโมงครึ่งไปถึงคืนนี้สี่ทุ่ม
เอาละครับเพื่อเป็นการยืนยันถึงความอร่อยนะครับของ Lee Kitchen รายการอร่อยร้อยร้านก็ขอมอบประกาศนียบัตรยืนยันคุณภาพความอร่อยไว้ให้ครับ
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ชอบทานอาหารจีนค่ะแล้วชอบทานอาหารจีนในสไตล์ใหม่ๆนะคะต้องมาที่นี่เลยค่ะ Lee Kitchen ค่ะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะคุณชัยเทพค่ะที่นำอาหารอร่อยมาให้ทานกันนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ